สบายดีป้าลุงสบายดีทุกหม่องทุกบ่อน พบพ้อกับช่องน้องอรคือเก่าป้าลุงเอ้ย บ่ได้มาบ้านน้องเยื่ยมหลายมื้อป้าลุงเอ้ย มื้อนี้มาบุกบ้านน้องเยื่ยมป้าลุง บ้านเพิ่นก็มุงหลังคาเป็นที่เรียบร้อย โอ้ ไปทางใดน่ะ
มาโหลดคลิปก่อน
อ๋อ ไปโหลดคลิป ว่าอยู่นี่บ่มีสัญญาณป้าลุงเอ้ย ไปลงบ่อนอื่น เฮ้ย ไปไส ฮะ หาหลิ้นนำหมู่ อ้าว รถเด้อเด้อ โอ้ จ่มอยู่คนเดียวแวบๆ <laughs> บ้านเพิ่นก็แล้วหลายเติบแล้วป้าลุงเอ้ย มุงแล้วยังแต่ก่อ แล้วก็เอาดินมาถม เข้าบ้านก็ เข้าไปหยังอะนะ วีน้อยป้าลุงเอ้ย ผักเพิ่นก็งามงามป้าลุง ผักหอมบั่ว ผักกาด ป้าลุงเอ้ย ลืมว่าสิเก็บผักกาดมาให้น้องเยื่ยมน่ะลืมเลย อันนี้เพิ่นปลูกแต่ผักหอมบั่วป้าลุงเอ้ย มีหัวสิไค หัวข่านำป้าลุงเอ้ย สวนน้อย เฮามาบุกเฮือนน้องเยื่ยมกับน้องนิดมื้อนี้ป้าลุงเอ้ย <laughs> มาว่าบ่าวมอดไปแล้ว ไปโหลดคลิปว่าซั่น <laughs> พากันเฮ็ดอีหยังเนาะอยู่เทิงพู้นเนาะ หือ เฮ็ดอีหยัง ล้างถ้วย <laughs> หลังจากที่บ่ได้มาดน งามขึ้นกว่าเก่าเนาะ จกเงินมา <laughs> ช่วงนี้สอด <laughs> ย่องหาย่องเอาค่ะ เอาอันเงินไปซื้อขนม <laughs> เฮาก็กินข้าวแล้วว่าซั่นทุกคนนะ กินข้าวกับหยังนั่นน่ะ กินกับตำข้าวปุ้น โอ้ เอาเสือกมาหลิ้นพุ้นละพุ้น เช็ด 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 โอ้ เอา หมาขบเด้อ หมาขบเด้อ ออกมา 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 กินข้าวกับหยังบี้ ฮะ
กินข้าวกับปิ้งกะเป็น ป้อนน้องบี้ปิ้งไก่ ผัดยามแมวเอาไปกิน โอ้
โอ้ย แมวเอาไปกินซ้ำ โอ้ แมวมาใส่แมวเขาเจ้าบ่ หรือแมวตัวเองนะเฮง
แมวเขาหั้นแหล้ว
อ๋อ
เอาไว้ให้แม่เขาแล้วว่าสิเอามาอุ่นให้น้องบี้จะป้อนเขาว่ะ
เอาปิ้งไก่ไว้ สุดท้ายแมวเอาไปกินเบิด
แล้วน้องบี้มันบ่ได้กินข้าว
ยังบ่ได้กินข้าวเช้าบ่นี่นะ
นั่นน่ะป้อนเด้
อ๋อ
เดี๋ยวไปซื้อนะ ซื้อแล้วมาให้กินบาด
เขาเจ้าบ่ได้ขายแนวกินว่าซั่นนี่นะ อ๋อ
โอ้ย ผักหายแมวเลย
<laughs> บี้น้อยยังบ่ได้กินข้าว เซาแล้วเจ็บขาน่ะ บ่ เซาแล้ว
โอ้โห เจ็บขาสิ
<laughs> หาฮู้
ใส่เบิ่งอีกแล้วเนาะ
โอ้ ได้โหลดใหม่ ไผซื้อให้อะนะ บอบบี้ ไผซื้อให้ ไผซื้อให้นะ ค้านบอกว่าซั่น ค้านว่าซั่น มีแต่ค้าน เชื่อไปทางใดก็มีแต่ค้านมา ติดอยู่คนเดียว
เอาทั้งมีไปแล้วแมว
มาหิวก็เอาไปนำบ่
โอ้ย เห็นแมว
เฮือนเพิ่นก็มุงหลังคาเรียบร้อย ยังสิเอาดินเข้าแล้วก็แอ้วขึ้นแล้วเนาะบัดนี้
แม่น
เฮิงบ่ได้บัดนี้
จัก ยังบ่ทันได้เงิน ยังบ่ทัน
อ๋อ งบเบิดได้แต่ส่ำนี้เนาะ <laughs> รองบ รอเงินเดือนน้องเยี่ยมพุ้นแหละบาดนี้
เงินเดือนน้องมดได้ส่ำนั้นแล้ว
<laughs> โอ้ เงินเดือนน้องมดได้ส่ำนี้ก็โห หลายเติบแล้วส่ำนี้ก็ เพื่อสิหาได้ส่ำนี้ก็เป็นของง่าย
แม่น
เสาก็หกต้น เพื่อไม้ เพื่อผ่าไม้ ค่าซ่างมุงสังกะสีอีก
แม่น
โอ้ ค่าซ่าง
รวมเบิดเป็นหมื่นละ
ป๊าดโธ่ ค่าซ่างก็รวมเบิดเป็นหมื่นแล้วว่าซั่น เพื่อค่าผ่าไม้อีกเด้
ซื้อสังกะเบิดหมื่นปลาย
สังกะสีก็เบิดหมื่นปลาย เสาอีก
เอาไม้ขึ้น ซื้อทั้งซื้อไม้ซื้อหยังก็เบิด 10,000
ป๊า
รวมเบิดก็ 30,000 แล้วนี่
ได้ส่ำนี้นะเบิด 30,000 ป๊าดโธ่ เงินตั้ง 30,000 เป็นของน้อยได้ส่ำนี้
แม่น
คือว่าเด้
ยังบ่ทันเอาดินเข้า
ค่าบอกค่าบัตรอีกเด้เนาะ เฮาเล่นกับสว่ามื้อละบัตรไปเลยนะ ได้ส่ำนี้ก็เอาแล้วเพื่อสิได้ส่ำนี้โอ้บ่แม่นของง่าย ทั้งดีเลยได้ส่ำนี้บางคนน่ะได้เงินมาเอาไปเล่นเบิดจักหน่อยนะ
แม่นเลือดมันหมดได้ซ้ำนี่แล้ว
โอ้ยจักหน่อยเงินเดือนน้องเยียบออกมานี่แหละเบิดเลยนี่ ก็แอวอิหยังแล้ว ดินก็ทันเอาเข้าอีก ดินนี่ก็แบบ สองรถพู้นแหล้วเนาะ
แม่นต้องหลดพ่อ
เพราะว่ามันมีดินเก่าอีกเด้
กี่ว่า ได้เงินเรือว่าแม่ว่าจะเอาเทข้านและแบบ จะเอาดินเขาให้เพิ่นว่ะ
อ๋อ ยังอี
เลย เบิดเงินผู้ดี
กหลาย เพื่อซื้อบล็อกก่อขึ้นอีก ซื้อปูนซื้อโอ้ยยังอีกหลาย
บาทนี้จะได้ของมึงแพงปูนกับ230
แม่นปูนหินทรายแหละ
กี่นะ บาทนี้มาขึ้นนี่แหละ
อิหยังก็ขึ้นเนาะ
อย่างโควิดเลยเขาเจ้าเลยเอาเขาเจ้ามาหยากเขาได้ก็พู
อืม
เลยมาขึ้นราคาบาท
แม่น
จีนก็ใช่ปูนก็ใช่อันนี้แพงเบิด
หินปูนบล็อกค่าสร้างอิหยังขึ้นไปอีกอ้า ดู ถีบด้วยฮะ ถีบด้วยฮะ ถีบไปทางหน้าดูได้แต่ถีบไปทางหลังนะ อื้อ สีแสบ ดีค่ะไปอัน ซักวัคซีนว่าซั่น เจ็บขาย่างบ่ได้มามื้อนี้ย่างได้แล้ว
ผลิตธรรมชาติบ่เห็นเจ็บขาเจ็บแขน
พูนไปเล่นนำผู้สาวอีกใช้ผู้สาวตัวน่ะเฮ้ย บ่มี
ใช้ภาษาจะได้สะ
ใช้ผู้สาวเจ้าน่ะ
ดุ ดุไม่ใช่พอ
โอ้ ถีบได้ไหมเขาสิอันยันเอาในนั้น ถีบไปรถนะ
มีแนวหนังเด้อเตียงกับบ่มี เตียงเติงกับบ่มีหนัง
นั่งไปนำนี่แหละบ่เป็นหยัง
หนังไปโลด ถ้าต้องมีหนังแล้วเมื่อแก้มอยู่ ก็สีดยาว่าปิ้งกับไร ไข่กับไข่
ยังคาบ่ได้บ่ โอ้ อื้อ
นี่ก็แม่รถหน่อยจัง
ขี่ทาง
นี่รถหน่อยจังนี่
มายืมขี่หน่อยเด้อรถตัวน่ะ ยืมขี่หน่อยเด้อ หือ ยืมขี่เมื่อบ้านหน่อยเด้อ อืม
เออขี่ว่าเอาคันใดเหลือคันใด
คันใดสิให้เอื้อยนะเอามาคันหนึ่งมา คันใด
เอาไปต้น เด้ก็จะเอา รถเก่าเขาเลยไอ้เข็มก็คอเขามาหา
อ๋อ อ๋อเขาจะเอามาให้
เดี๋ยวลูกเขาเจ้าหลินเบื่อนั่นนะ
อ๋อ แม่น
มันลาย คอมาให้น้องวิ
อ๋อ
แล้วก็หลินอยู่เบิดมือผู้เดียวละ
<laughs> เนี่ยบ่เคยลิ้นเนาะ
บ่เคยหลิน
ของลิ้นน่ะสุดบ่มีอิหยังเลยน้องวี
บ่ได้ซื้อของหลินจักเทื่อ
ผัดอยู่คนเดียวเนาะบ่มีหมู่อันน้อยสิได้ไปเล่นนำหมู่กะ
บ่เคยซื้อให้
แม่น
แต่ต้องมัดน้อยๆก็บ่เคยซื้อให้จนมันใหญ่เองซื้อเองมัน
<laughs>
โหมันใหญ่ซำอันนะ9 ปี 10 ปีเด้
อ๋อ
ไป
โอ้
บุญน่ะซื้อเอง
ไปเลย
ฮัลโหล ไม่ใช่
เอาเอาเอา
หน่อยมาหมุนย้อนยัง
ขี่เป็นอยู่บ่น่ะ
ย้อนสุก
จีกไปแล้ว
เบิด
พูน เอาเอาเอามันสิหมุนแล้วเอาเอาเอา ไปจีกันยังอะนะ
เออมันหมุนได้พอเอ้ย
โอ้ จอมแสบ <laughs> ยืมเลยเด้อโหลดน่ะเด้อ มาวันนี้ก็สิได้ลาแล้วปะลุงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องออนเด้อปะลุงพอกันคลิปหน้าปะลุง สบายดี